ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าครับ
แค่รปภกระจอกกระจอกอะจะไปรู้อะไรนกฉันน่ะมีราคาแพงมากกว่าชีวิตแกอีก
จอดไม่ได้ครับ
เป็นแค่รปภกระจอกกระจอกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันฮะ
ด่าเขาว่ากระจอกกระจอกมันทุกคลิปเลย
กูเฝ้ารอวันนี้มานานเลยวันนี้กูจะเห็นชีวิตมึงตกต่ำจนมาอยู่ใต้ตีนกูเนี่ย
จอดไม่ได้ครับจอดไม่ได้ครับ
ทำไม นี่ ที่จอดมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมฉันจะจอดตรงนี้ไม่ได้ เป็นแค่รปภกระจอกกระจอก มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันฮะ
เอาอีกแล้ว กระจอกอีกแล้ว คำก็กระจอกสองคำก็กระจอกกระจอกมันทุกเรื่องนี่ ต่อไปคุณพูดอย่างเงี้ยใครจะอยากเป็นรปภครับ
อุ้ยแล้วใครเขาจะอยากเป็นรปภล่ะคะฮะนี่สำคัญอาชีพตัวเองผิดไปหรือเปล่าคะคุณ
เนี่ยครับยังไม่เลิกอีก คุณด่าเขาว่ากระจอกกระจอกมันทุกคลิปเลยต่อไปเขาก็คงไม่อยากแล้วครับอาชีพรปภเนี่ยกลายเป็นอาชีพตกต่ำไปแล้วครับ
ก็ทำไมอ่ะจะให้ฉันพูดว่าอะไรฮะกระจับหรือไง มันไม่ได้
เอาแล้วถ้าต่อไปไม่มีรปภคุณจะทำยังไงครับ คุณอยากจะส่งเสริมอาชีพเขาให้มันดูดีคุณก็ช่วยปฏิบัติกับเขาให้มันดูมีคุณค่าหน่อยครับคนจะได้อยากเป็นครับคนจะได้ภาคภูมิใจในอาชีพไม่ใช่มาทำแบบนี้ครับ
ทำไมแล้วทำไมฉันต้องพูดส่งเสริมอาชีพคุณด้วยฮะนี่ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฮะ เข้าเรื่องดีกว่ามาฉันทนไม่ไหวแล้วนะนายรู้ไหมว่าฉันเป็นใครทำไมฉันจะจอดตรงนี้ไม่ได้ฮะ
ไม่รู้ครับ
ฉันน่ะเหรอ
ครับ
นี่นายไม่รู้จักฉันจริงเหรอ
เป็นใครครับ
นายพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะฉันดังมากเลยนะโดยเฉพาะเสียงฉันเนี่ยนายได้ยินไหมมันดังมาก
อันนี้เห็นด้วยครับ
ดีเห็นด้วยแบบนี้ก็ดีละและอีกอย่างหนึ่งอะนะดูสิว่าฉันขับรถยี่ห้ออะไร
บี เอ็ม ครับ
โอ๊ยรู้จักด้วยนี่แสดงว่าไม่ธรรมดานะอย่างน้อยก็ทำการบ้านมาดี ทีเนี้ยรู้แล้วใช่ไหมว่าราคารถฉันเท่าไหร่
ก็สี่ห้าล้านนะครับ
โอ้โห ราคารถฉันขนาดเนี้ยนายก็รู้ทีเนี้ยอย่ามากวางทางฉันให้เสียเวลาเลยฉันจะจอดตรงไหน
มันเกี่ยวอะไรกับรถราคาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงมันก็จอดไม่ได้ครับเพราะว่าคุณจอดขวางเขาครับ รถไปมาไม่ได้ครับเห็นไหมครับ คุณดูสิครับแล้วคนเขาจะไปมายังไงล่ะครับนี่มันทางไม่ใช่ที่จอดรถครับมันทางเดินรถครับ
จะไปยังไงก็เรื่องของเขาสิเกี่ยวอะไรกับฉันก็ฉันสะดวกที่จะจอดตรงนี้ฉันสะดวกแบบเนี้ยเข้าใจไหม
เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นที่จอดท่านประธานครับคุณจอดตรงนี้ไม่ได้ครับ
อุที่จอดรถประธานบริษัท
ครับ
แล้วถ้าฉันจะบอกว่าฉันเป็นลูกสาวประธานนะคะ
ก็คุณเป็นลูกสาวท่านประธานท่านประธานคงแก่หงำเหงือกแล้วครับน่าจะตายไปแล้วล่ะครับลูกสาวแก่ขนาดนี้ท่านประธานก็คงเก้าสิบหนึ่งร้อยผมว่าอยู่ไม่ถึงหรอกครับต้องดูที่สุขภาพด้วยครับว่าสุขภาพท่านแข็งแรงหรือเปล่าแต่ถ้ามีลูกสาวแบบนี้ผมว่าลูกสุขภาพจิตท่านคงเสียครับตายห่าไปนานแล้วครับ
นี่ นี่นี่แกพูดกับฉันอย่างนี้เลยเหรอ มันตรงเกินไปฉันไม่ชอบ
ขอโทษครับงั้นผมพูดอ้อมๆก็ได้ครับ ดูจากสภาพผิวของคุณแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเหี่ยวย่นนะครับหนังตาก็ตกนะครับแล้วก็ตอนนี้มีรอยตีนกาขึ้นแล้วก็มีกระเริ่มขึ้นแล้วผมว่าเนี่ยสภาพแบบนี้ก็น่าจะทำ
หยุดนี่อ้อมแล้วเหรอ
ก็อ้อมแล้วนะครับ
หนักกว่าเดิมอีกแกพูดอะไรของแกเนี่ยฉันรับไม่ได้ ต่อให้แกจะพูดยังไงก็แล้วแต่ฉันจะจอดตรงนี้
ถ้างั้นผมบอกความจริงก็ได้ครับ
ความจริงอะไรล่ะ
คือจริงๆอย่างนี้ครับคุณผู้หญิงครับ เมื่อสองวันก่อนนะครับ มันมีไดโนเสาร์หลุดมาครับ คราวที่แล้วอ่ะมันมีไทรเซราทอปส์ครับไอตัวสามเขาครับรู้จักไหมครับ มันวิ่งชนรถลูกค้ามันหลุดมาแล้ววิ่งชนรถลูกค้ารถลูกค้าเนี่ยพังเลยครับยางแตกสี่เส้นเลยแล้วก็ประตูเนี่ยพังหายไปเลยครับรถใช้การไม่ได้อีกเลยซ่อมก็ไม่ได้นี่คราวนี้รอบนี้ ทีเล็กครับทีเล็กหลุด
ทีเล็กเลยเหรอ
ครับทีเล็กครับไทแรนโนซอรัสอะครับ
ปูเหรอคะ
มันมีสองนิ้วครับ มันหลุดมาครับ แล้วถ้ามันหลุดมาเนี่ยผมว่าไม่ใช่แค่รถนะครับตัวคุณผู้หญิงก็จะโดนแดกด้วยครับ
โอ๊ยแล้วฉันตัวเล็กนิดเดียวเองอะ ฉันนวมมันกินจะทำยังไงเนี่ย
ก็นั่นแหละครับมันกินคุณผู้หญิงก็คงไม่อิ่มหรอกครับ
โอ้
ดังนั้นมันเอารถไปกินด้วยแน่นอนถ้าไม่อยากให้รถเสียหายเลื่อนรถเถอะครับเชื่อผมครับนี่หลุดมาสองวันแล้วยังตามจับตัวไม่ได้เลยครับ
วิแล้วมันหลุดมาจากไหนอะคะ
หลุดมาจากสวนสัตว์ข้างหลังครับ
โหข้างหลังมีสวนสัตว์ด้วยเหรอคะ
ครับจูราสสิกพาร์คครับ เขามาเปิดสาขาที่นี่คุณทราบหรือยังครับ
แล้วมันมีพันธุ์อะไรบ้างอะคะ
มีไทแรนโนซอรัสมีแรปเตอร์ แล้วก็มีเอ่อบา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 เซโลนาครับ
นั่นมาทีมฟุตบอลไม่ใช่เหรอคะ
นั่นแหละครับ มันชื่อคล้ายๆกันครับ
อ๋ออย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วค่ะน่ากลัวมากเลยจะไปก่อนนะคุณคุณคุณระวังตัวดีๆนะคุณโอ้ยตายตายตาย โอ้ยอยู่ยังไงวะเนี่ยไดโนเสาร์ก็มา
ไม่น่ามีตังค์ โง่ขนาดนี้ เออ
อยู่ตรงนี้กันนะคะลูกเดี๋ยวแม่ไปเช็คอินกันนะ อะไรคะ
ไม่ได้ครับคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ
อะไรคือไม่ได้คะ
ที่นี่ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าครับ
พูดเป็นเล่นน่ะนี่ฉันโทรหากับ reception แล้วเขาบอกเอาเข้าได้ค่ะ
คุณเช็คกับใครครับ
โทรเช็คกับเจ้าของไงคะ
ไม่มีคนอยู่ครับ คุณโทรไงครับ
ไอ้ก็แกโง่แบบนี้ไงเลยได้เป็นแค่รปภอ่ะ
ทำไมครับเป็นรปภแล้วทำไมครับ
มือถือแกรู้จักไหมฮะนี่แกกำลังจะกวนตีนฉันใช่ไหมฉันโทรหาแล้วอ่ะแกนี่ไม่รู้เรื่องเลย นกฉันน่ะมีราคาแพงมากกว่าชีวิตแกอีกรู้ตัวปะ แกมันก็เป็นแค่รปภกระจอกกระจอกอะจะไปรู้อะไร
คุณเคยเป็นรปภไหม
ไม่เคย
แล้วรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรปภบ้าง
ก็บอกว่าไม่เคยจะไปรู้ได้ไง
นี่ไงคุณไม่มีปัญญาเป็นแม้กระทั่งรปภคุณยังมาพูด แล้วจะมาบอกว่ารปภอย่างผมมันต่ำต้อยคุณเนี่ยแหละครับ รู้เรื่องไหมรปภต้องทำหน้าที่อะไรรปภต้องจบอะไรเงินเดือนรปภเท่าไหร่หน้าที่เขาต้องทำอะไรบ้าง ไม่รู้สักอย่างเนี่ยคุณน่ะไม่มีความรู้แม้กระทั่งการจะเป็นรปภแล้วทำมาพูดคุณน่ะต่ำกว่ารปภอีกนะครับนี่อ่านหนังสือบ้างหรือเปล่าครับคุณน่ะ
โห และแกเป็นแต่รปภเคยเป็นคนรวยหรือเปล่า
โอ้คุณรู้ได้ไงครับว่าผมไม่เคยเป็นคนรวยผมอาจจะรวยมาแล้วผมมาเป็นรปภก็ได้นะครับใครอยากไปรู้คุณนะครับเคยจนเปล่า
ไม่เคย
โอ้นี่ไงไม่เคยจนแล้วทำมาพูด ดูกระจอก อ๋อขอโทษครับเอาเป็นว่าที่นี่ไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าครับ
ทำไมจะไม่ได้นี่แกจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ผมรักษากฎเกณฑ์ที่นี่ครับดังนั้นคุณเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไม่ได้ครับเชิญกลับไปด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดฉันเอาสัตว์เลี้ยงฉันกลับอ่ะ ฉันก็พักได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไอ้อะไรของแกเนี่ย
สัตว์เล็กอยู่ได้ครับสัตว์ใหญ่ห้ามอยู่ครับ
สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่อะไรฉันก็มีแค่นกสองตัวตัวน้อยๆ
ที่นี่ห้ามแรดเข้าครับ
แรด ไหนแรดอะ บ้าฉันไม่มีเงินซื้อแรดขนาดนั้นหรอกถึงฉันจะรวยก็เถอะ อ้า นี่แกด่าฉันว่าฉันเป็นแรดเหรอฮะ
ก็ผมพูดเรื่องจริงเฉยๆครับไม่ได้ด่าเลยครับเชิญครับ
โอ้ยหน่อยไปแค่รปภปากดีนะได้ฉันจะเคมให้แบบตำรวจไปจับแกเลยไอ้รปภงี่เง่าว้าย
เฮ้ยคุณคุณเอานกไว้ก็ได้ครับเอาเอาแรดออกไปพอครับเฮ้ยคุณครับ
อะไร
ระวังเดินชนรถคนเข้าพักคนอื่นครับเดี๋ยวเขาเสียหายครับ
ไอ้ไอ้โง่ ไอ้รปภ
อ้าวไอ้อาจนี่มึงไปทำอีท่าไหนวะ ชีวิตมึงถึงได้ตกต่ำขนาดมาเป็นรปภแบบนี้ฮะ
มาอีกคนละนี่มึงมาแบบนี้อีกคนละ
มึงรู้ไหม <laughs> ทุกวันนี้กูเฝ้ารอวันนี้มานานเลยวันนี้กูจะเห็นชีวิตมึงตกต่ำจนมาอยู่ใต้ตีนกูเนี่ย
มึงนี่เป็นเอามากแล้วนะ
<laughs> ก็คนอย่างมึงอ่ะมีชีวิตแบบเนี้ยก็ดีแล้ว <laughs> มึงแต่งตัวอะไรของมึง มึงแต่งตัวอะไรมาคุยงานกับกูเนี่ยมึงดูสภาพมึงแต่งเป็นรปภแต่งทำไม
ทำไมอ่ะ ทำไมแต่งไม่ได้อ่ะ
เอ้าแล้วมึงจะแต่งมาทำไมเป็นรปภมึงมาคุยงานกับกูอะ
เอ้า ก็อยากแต่งอยากหาคอนเทนต์ที่แต่ไม่ออกก็แต่งชุดรปภมาหาคอนเทนต์
หาคอนเทนต์
มันทำไมอ่ะก็กูอยากพิสูจน์คนว่าแต่งชุดรปภคนก็จะดูถูกกูเห็นมานานละเอะอะอะไรนะคิดอะไรไม่ออกก็ทำคอนเทนต์รปภโดนดูถูกกูก็เลยอยากรู้ว่าแบบ ทำไมถ้ากูเป็นรปภมีคนมาดูถูกไหม
มึงมีเพ้อเจ้อใหญ่แล้วใครมันจะมาดูถูกมึงมึงก็แค่เป็นรปภเขาไม่ใครจะมาดูถูกมึงบ้าหรือเปล่าชีวิตจริงไม่มีแบบนี้หรอก
ก็นี่ไงกูเจอมาแล้วสองคนโอ้โหด่ากูกระจอกกระจอกกระจอกทำไมวะกูไม่เข้าใจทำไมรปภมันต้องแบบเอามาสร้างคอนเทนต์โดนดูถูกวะทำไมอ่ะ ก็มีงานทำปะวะมีงานมีการทำรปภเงินเดือนก็เยอะนะเว้ยไม่เงินเดือนไม่เยอะอาชีพหน้าที่การงานก็ดีสุจริตซื่อสัตย์เออดูแบบเท่เดียว ดูแบบสวัสดีครับโอ้เท่รปภของบ้านกูนี่แบบเท่เลยนะ
ทำไม
เอ้าดูแบบเขาขยันทำงานไปไหนมาไหนนี่กูแบบ เข้าหมู่บ้านเนี่ยทักทายทักทายน่ารักตลอดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยว กูไปหมู่บ้านมึงทุกรอบเนี่ยหลับทุกรอบเลยนะ
ง่วงก็หลับบ้างมันธรรมดาแหมตอนกูนั่งทำงานกูก็หลับเหมือนกันแหละ
มึงโดนคนดูถูกมากี่คนนะ
สองคน
สองคน มึงจะเอาไอ้สองคนนั้นมาเป็นบรรทัดฐานสังคมได้ยังไงฮะ คนดูถูกในชีวิตจริงมันไม่มีหรอกใครจะมานั่งดูถูกมึงรปภเขาอาชีพสุจริตมึงบ้าหรือเปล่าวะ
กูเห็นเยอะแยะ เอามึงไม่เห็นเหรอเต็มฟีดเลยเอะอะรปภโดนดูถูกเอะอะรปภโดนดูถูกกูไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม
เออเรื่องของเขาอะ
เออว่าแต่มึงเหอะแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงแต่งตัวสภาพโอ้โห ดูไม่ได้เลยนี่มึงนัดคุยงานเหรอกูมึงแต่งตัวมาแบบนี้นั่น
เอ้าทำไมอ่ะกูก็แต่งตัวงี้กูไปวิ่งมาแล้วเนี่ยรอมึงไงแล้วประธานบริษัทเขาก็แต่งตัวกันอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะใครๆเขาก็แต่งตัวแบบเนี้ยมันเรื่องปกติป่าวะ แต่งตัวแบบเนี้ยมาลองใจมาพิสูจน์คนมาคุยงานก็แต่งเนี้ยเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
แล้วมามาด่าแต่กูเนอะมึงอ่ะ
ทำไม
โอ้ชีวิตก็ติดคอนเทนต์มึงอ่ะ
ติดคอนเทนต์อะไรก็เขาเป็นกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอประธานบริษัทต้องแต่งตัวแบบนี้มันบ้าหรือเปล่าใครจะมาใส่สูทใส่อะไร
ว่าแต่ แต่งตัวแบบนี้
อืม
จริงๆมึงเป็น
ประธาน
กูเป็น
บริหาร
จริงๆแล้วเราสองคนเป็น
ประธานบริษัท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่มึงลงทุนขนาดว่าซื้อชุดรปภมาใส่เลยเหรอ
ไม่ได้ซื้อซื้อทำไมเรา
เอาแล้วมึงไปเอาของใครมา
ยืมเขามา
ไปยืมใครเนี่ย
ยืมยามนี่
เอา สิบหายแล้วเสื้อกูหายไปใส่วะ โอ้ย ผู้ใดมันขโมยไปใส่วะ โอ้ยสิบหายแล้วทึกได้อีกแล้วกู
กาดดีนะเว้ย
อืม มึงรู้ไหม กูมีความฝันในวัยเด็กเว้ย ว่าสักวันหนึ่งอะนะกู จะเป็นราชารปภให้ได้เลย
หนึ่งบาร์เนี่ย มึงจะเอาทุกเรื่องที่มึงชอบมารวมกันไม่ได้นะ อะไรของมึงอีกเนี่ย
แยกเงาพันล่าง
นี่กูพามึงมาพักผ่อนนะ กูว่าสมองมึงต้องได้รับการพักผ่อนแล้วแหละ
เฮ้ย